สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox Map Murder Time กันนะครับ ซึ่งแมปนี้ก็จะเป็นแมปแนวที่เรามาฆ่ากันนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเกมจริงเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ นี่ผมก็เล่นไปสักพักเลยนะครับ เล่นมาก่อนหน้านี้ ส่วนอันนี้ก็เติมนะครับ <laughs> เติม วี ไอ พี ซึ่งความสามารถที่ผมมีตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ sniper ครับ ความสามารถก็คือเวลาเวลาเราจะขว้างมีดเนี่ย เราจะขว้างได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็อันนี้ครับความสามารถก็คือในการเดินทะลุสิ่งต่างๆครับ ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับผม อันนี้ร่างโคลนครับ แต่ว่าอย่าใช้ครับแนะนำครับ เพราะว่าร่างโคลนแม่งเหี้ยมาก ดูดิ คืออันนี้คือร่างโคลน ต่อไปครับซานเดวิสตันครับ อันนี้ครับพุ่งครับ เป็นความสามารถเริ่มต้น เฮ้ย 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 ความสามารถล่องหน โอเค ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ แนะนำนะครับ ใครมีตังค์เนี่ย เอาไปซื้อความสามารถอย่างซานเดวิสันก่อนครับ แม่งโกง แต่ว่าโกงเรามารอลงมาจากซานเดวิสันสำหรับผมนะ ก็คงจะเป็นล่องหน ผม ผมใช้ล่องหนบ่อยกว่าซานเดวิสันด้วยซ้ำ ซึ่งเราก็แค่เอาชีวิตรอดครับ เนี่ยครับ พอได้ยินเสียงกิ่งมันก็จะเปลี่ยนตัวฆาตกรครับ ซึ่งนั่นแหละครับคือความที่คือสิ่งที่ผมชอบในเกมนี้ เพราะว่าฆาตกรเนี่ยมันเป็นใครก็ได้ครับ และเกมนี้ครับ ถ้าเวลายิ่งเหลือน้อยหรือว่าคนเหลือน้อยเนี่ย ก็ทำให้ฆาตกรเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งได้นั่นเองครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นแนวแบบ Battle Royale กันนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนเนี่ยมันเหลือแบบเยอะมากๆอะ ประมาณห้า น่าจะ น่าจะห้าคนขึ้นไปมั้ง เกมเนี่ยครับก็จะมีอย่าง Overtime ครับ ซึ่งใน Overtime เนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยก็จะได้กลายเป็นฆาตกรครับ แล้วก็ไล่ฆ่ากันครับ จนจบ คือเกมนี้มันไม่เล่นยากเลยนะ สำหรับผมอะ โอ้ย กูมาผิดทาง คือเกมเนี้ยผมว่ามันเล่นเพลินด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบเล่นเพลินแบบปิดตาเล่นยังได้อะ มันไม่ได้ชิลอะไรขนาดนั้นอะ อ่ะกูตาย เนี่ยความสามารถในการล่องหน ความสามารถที่บอกเลยว่า ถ้าเกิด เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เล่นแบบขี้ขลาดครับ ดูครับ ก็คือเขาจะมองไม่เห็นเราเลยอ่ะ คือผมใช้ความสามารถนี้บ่อยมากเพราะมันโกงครับ แล้วก็แค่รอให้มันฆ่ากันครับ แล้วเราก็ไปแจม ว่าหรือว่าผมจะ โอ้ย โอ้ย ผมไม่ได้ฆ่า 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 เวลาหมดตอนกูจะไปฟันพอดี อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ แล้วก็ดูเขาเล่นไปครับ เรียบร้อย ผมเอาจริงนะผมไม่ค่อยแนะนำความสามารถนี้เท่าไหร่ เพราะว่าคุณจะเก่งก็ต่อเมื่อตอนอยู่ overtime อะแค่นั้นแหละ อันนี้ก็คือโคน ความสามารถที่ผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เลยครับ ก็คือซื้ออันเนี้ยไม่ก็อันนี้เลย โคน โคนกับ โคนกับซาเดวิสตันอะ มันเกมเนี้ยตอนแรกที่ผมเล่นอะผมคิดว่ามันเป็นแนวแบบแค่ว่าให้เอาชีวิตรอดแค่นั้นแหละ แต่ไม่ใช่ครับ มันเป็นแนวแบบ Battle Royale ครับ โอ้ย ผิวปากไม่ได้ โอ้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 หายตัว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 เพราะอย่างนี้แหละความสามารถนี้ถึงโกง ผมใช้หนีบ่อย แล้วเวลาจะฆ่าใครก็เหลี่ยมได้อีก เป็นความประโยชน์เยอะจริงๆ ก็คือมันใช้ได้ทั้งตอนที่เราเป็น Survival แล้วก็ Murder เพราะอย่างนี้แหละผมถึงชอบความสามารถหายตัว มันเหมาะกับการเล่นแบบของผม ผมชอบเล่นแบบเข้าหลังเหลี่ยมอะไรแบบนี้แหละ แถมมันยังล่องหนได้ตั้งหกวิเนี่ย หกวินี่ถือว่าเยอะแล้วนะ กูจะซวยไปถึงไหนวะ ทำไมฆาตกรแม่งต้องเกิดใกล้ๆกูด้วยเนี่ย โอเค ตอนนี้มีสองคนแล้ว เฮ้ย แม่ง แม่งจะ overtime แล้ว แม่งจะ overtime แล้ว ผมเตรียมแป๊บ ผมเตรียมแป๊บ ถ้า overtime ก็คือทุกคนจะเป็นฆาตกร ดูนะ อ่า เรียบร้อย ผมก็ แบบนี้ก็ไหวชิวเลยครับ โอ้ย กูโดนอะไรอ่ะ โอ้ย มองไม่ทัน หายตัวหนีแล้ว หายตัวหนี หายตัวหนี เหลี่ยม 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 โอ้ เชี่ย มันวาร์ปได้ กูไปละ โอ้ โอ้ Jesus Jesus ล้อกูเล่นปะเนี่ย อ่ะ อันเนี้ย ล้อ ล้อกูเล่น อันเนี้ย ล้อกูเล่นแน่ๆขอ ขอ ขอฆ่า ขอฆ่าหน่อย เออ อย่างน้อยกูได้ฆ่าหนึ่งคนแล้ววะ โอ้ย เวลาหมดก่อน กูหนีแล้ว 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 โอ๊ย อีดอก อย่า อย่าตามกู เนี่ย สำนวนอย่าง สำนวนที่เขาบอกว่ารวมกันแล้วอยู่แยกหมู่เราตายเนี่ย ใช้ไม่ได้ผลกับเกมนี้ครับ เชื่อผมเถอะ เรียบร้อย กูเหลี่ยม อ๋อ อ่ากูชนะเอาดีเอาดีกูชนะเอาดี มาดิไอสัตว์ใครเอาดีมาดีมาดีมาดิอืมเนี่ยอันเนี้ยให้น้ำจิ้มนะ เอาจริงนะผมชนะไปหลายรอบแล้วแต่ผมไม่ได้อัดไว้ เพราะว่าผมก็เล่นอยู่แหละมันสนุก กูทำไมกูได้แต่ท่าวะ ขายแม่งเลย กดผิด ขาย เรียบร้อยได้ตังค์แล้ว โอเค ปล่อยให้แม่งฆ่ากันไปเราก็อยู่ยืนอยู่อยู่ยืนดูอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น สามวิสองวิหนึ่งวิออก ถ้า overtime นี่ผมก็ไม่ไหวเด้อ overtime นี่ผมไม่ชอบ มันมองไม่เห็นผมหรอก โอเคเพื่อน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 รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น เมื่อไหร่กูจะได้เป็นวะ โอเคผมว่าชาติหน้า มันจะ overtime แล้วนะ เอากูตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโกโจ โกโจระวังขาดครึ่งนะ โกโจขาดครึ่ง ยังไงชะตากรรมของโกโจในเกมเนี่ยกับ กับในมังงะก็ไม่ต่างกันหรอกเชื่อผมดิ ผมว่าผมหนีเพื่อชีวิตดีกว่า เอาละ ละ เอาโกโจกูขาดครึ่งไปแล้วเหรอ อ่าผมฆ่าโกโจได้ <laughs> ผมนี่แหละสุคุนะตัวจริง อ่าผมเก่งอ่ะอ่าดิผมชนะอีกรอบอ่ะอันเนี้ย ไม่บังเอิญแล้วนะไม่บังเอิญแล้วนะ คือคนเก่งอ่ะ เอ้า โอ้ยผมแพ้ว่ะ อันเนี้ยผมอ่อนให้ผมอ่อนให้เฉยๆผมอ่อนให้หยอกหยอกกูกูกากเอง มีด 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 โอ้ ชอบว่ะ ความสามารถแดนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นความสามารถที่ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ดูนะ ก็คือใช้พุ่งอย่างนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ ถ้าสำหรับมือใหม่ก็ดีแหละ เพราะมัน มันแจกฟรี โอ้ มีดแม่งเท่ว่ะ ไอ้เหี้ย โคตรเท่ แต่ว่าเอฟเฟกต์การตายนี่น่าผิดหวังไปหน่อย ผมว่าผมชอบเอฟเฟกต์การตายของไอ้ ไอ้ ไอ้มีด วี ไอ พี มากกว่า ลืมชื่อ นั่นอาจจะได้ฆ่าผมอืม โอเค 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 ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่นี่ มาดิ กูหายตัว อ่ะ อ่ะ กูเหลี่ยมอะ เหลี่ยมจัดเลยอะโอเค กูฆ่าใครไม่ได้ เออ ไม่ ฆ่าได้แล้วหนึ่ง ผมแพ้ทางไอ้พวกที่วิ่งเร็วจัดๆเลย ผมแพ้ทางไอ้พวกสายความเร็วอะ เพราะว่ามันปามีดไม่สะดวกแล้วก็เข้าใกล้ยากด้วย ฮะ ฮะ What the fuck Oh Jesus แม่งเล่นกูแล้ว ไม่ใช่เกม What the fuck เอาจริงดิ เป็นไปได้ไงวะ เออ เฮ้ย กูเหวอเลยอ่ะ กูเหวอเลย พูดนะ กูเหวอเลย โอเค กูรู้แหละ ว่าทำไมเมื่อกี้กูถึงโดนปาได้ กูแอบไม่มิดนี่เอง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดก็คือศัตรูที่มองไม่เห็น นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมใช้ความสามารถในการหายตัว โอ้ แม่เจ้า ไม่เป็นไร หนึ่งวิ กูคงไม่ตายหรอก โอเคจริงด้วย What the fuck ไอสัตว์มันหายตัว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่เทคนิคกู อ่า กูโดนเล่นแล้ว ที่เสียที่เขาเรียกว่ากรรมตามสนอง หรือนะ อันนี้จะลำบากตัวเราเอง ก็คือมันยิงยังไงให้โดนกูได้ หรือมันใช้ช่องว่าง นั่นไง นั่นไง กูว่าแหละ คือ มันมีใครบ้างวะที่กูไว้ใจได้ในเกมนี้เนี่ย ไอ้สองคนเนี่ย สมมุตินะ ว่าถ้าใครสักคนเป็นฆาตกรเนี่ย ไอ้สองคนเนี่ยก็แบบจะฆ่ากันเอง เชื่อผมไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่า ว่ากูก็ยังไม่ได้เป็นเหมือน เหมือนเดิม อยู่ตรงนี้ช่วยบังมีดได้ โอเคบังไม่ได้ละ ใครเป็นอีกทีนี้ อืม เหลือกี่คนแล้ว ก็เหลือเยอะอยู่ ไม่แน่ตานี้อาจจะ อาจจะได้ overtime ก็ได้ ใครจะไปรู้ เฮ้ย เฮ้ย ตานี้อาจจะได้ overtime ก็ได้อะ เฮ้ย ทำไมมันไล่ฆ่ากูอะ เฮ้ย ไม่เห็นกูเหรอ เฮ้ย เกม เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมัน ฮ่า เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ผมว่าตาเนี้ย overtime แน่ คนเยอะ เหลือเยอะมาก ปุ้ย กูทำอะไรของกูเนี่ย คิวสองอะ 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 อ้าว กูตาย อ้าว กูจบ อ่ะ เกมแล้ว ปิดคลิปอ่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ